ดูสภาพแหครับมันดูใหญ่เกินแต่ว่ายังไงมันก็ติดเพราะบ่อเราเลี้ยงไว้ปลาสวาย
โอ้โห
ลูกรังก็ขาด
โอ้โหระวัง
ไม่ต้องกลัว
อ้าวอ้าวเดินไป โอ้
ตามมาเลยครับ ถ้าเดินก็กินขาดแล้วครับพี่น้อง
นี่เสียนะ
เดี๋ยวเสียเสียไม่เคยแบบ
อ๋ออ๋อนี่เสียถอดรูป
เห็นภาพแบบนี้มาก่อน
อ๋อลองดู
ครับนี้แหละเสียจะลง แบบภาพโป๊ภาพขึ้นฟัน
อือหือ
โอ้โห ได้ดำน้ำเลยใช่ไหมครับ
นั่นแหละดันผักขึ้นมาทางนี้ก็ได้ โอ้ยหนาวเหรอร้อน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 
ลื่นครับลื่นครับ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
มันลื่นข้างล่าง
เออ
ครับ เดี๋ยว เสียว่ายน้ำให้ดู โอ้น้ำลึกครับ
โอ้ลึกลึก ผลักขึ้นมาทางดอนนี้ก่อนอ่า โอ้โห
โอ้ลูกบาศก์ โอ้โห
โอ้โหขึ้นแล้วน้ำยุบเลย
ลามอยู่นู่นหมดแล้ว
ไม่ไม่อยู่
อยู่กลางใช่ไหม
อยู่กลางเดี๋ยวจะไปกวนทีก็ได้
โอ้ เรื่องบานไม่ต้องห่วงครับเพราะทอดแหไม่ค่อยได้ แต่ลองดู ฝีมือเสี่ยหมี